Three, two, one,
必勝必勝最強
止まらない。
นี่นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมวันบี้เกมแซดซีเฮดแล้วก็อยู่กับใครครับ
แต่มันอยู่ครับ
ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ part ที่แล้วก็ อืม สนุกกัน <laughs> พอดีเมื่อกี้ผมก็เล่นมาแป๊บหนึ่งนั่นแหละ แต่เห็นว่าลืมกดอัดคลิปเลยต้องมาทำใหม่เลย
อ๋ออ๋อแหลกแหลกแหลก
ผมไม่แหลกเลย มาขุดต่อ
เจอถ่านไหมอ่ะ
ยังไม่เจอเลยครับ
งั้นลองขึ้นไปดูข้างบนก่อน
ที่บ้านมีอยู่หนึ่งก้อนครับ
อ๋อมืดตื้อเลยเปิดไฟก่อน
ผมเห็นชัดแจ๋วเลย
มืดเลยเปิดไฟเพิ่มอีกนิดนึง
พี่ครับ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรว่ายจากประเทศไทยไปประเทศอังกฤษครับ
ปลาขยันครับ
ปลาอดทนครับ <laughs> ปลาอะไรว่ายจากประเทศอังกฤษมาประเทศไทยครับ
ปลาตัวเดิมครับ
ถูกครับ <laughs> เดี๋ยวไปหาถ่านแป๊บนึงนะ <laughs> ลืมครับ
เปิดไม่ติดตรงนี้ตอนนี้ก็ถ่ายมาแล้วประมาณหกนาทีนะครับ
ก็บอกเลยนะครับว่ามืดแล้วครับ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวออกออกมาเอาถ่านแป๊บนึงนะครับ
เออมีช่างไม้อยู่มีช่างไม้อยู่
โอ้โห ซอมบี้เกิดต่อหน้า
อ้าวคือรูไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาบ้านเอาถ่านก่อนครับ โอ้โห
อ้าวมืดแล้วเหรอ
มืดแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลงถ้ำตอนกลางคืนกัน
เดี๋ยวมาเอาถ่านก่อน
ได้ฟิลหน่อย
โอ้
สะดุ้งเลยชาวบ้านโดดลงมาตายเนี่ยเป็นไงบ้างเพื่อนขาหักไหม
โอ้บอก
ให้หมอเช็คหน่อยสิวิ่งหนีเลย
หมอยชิคที่ตายแน่ โอ้สม
เฮ้ยแต่มันมีอีกรูหนึ่งนะเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้พี่เปอร์ พี่เปอร์ พี่เขียว เขียวสีขาวมาแล้ว
เนี่ยมันลงรูนี้ก็ได้นะเนี่ยน้องเห็นจริง
โอเค เดี๋ยวลงไปครับ
ให้มันลงรู
ว้า เรียบร้อย
โอ้ระเบิดเนี่ยค้างค้างอะไรไป
โอ้ย เสียงด้านหลัง
โอ้มันเตามันเต็มเลยแตกแตกแตกค้างค้าง
ใช้ประหยัดหน่อยนะครับ
กดวิ่งก็กดย้ำๆใช่ไหม
ครับ กดย้ำๆ
แต่มันวิ่งเหลืออย่างเดียววิ่งค่าเหนื่อยมันลดเอ้ยหลอดอาหาร
มี เดี๋ยวผมให้อาหารแล้วไหมครับ เต็มเลย
ไม่เคยวิ่งไม่เคยรู้สึกวิ่ง นานๆที
<laughs> ผมนี่กดเป็นประจำ
เจอ
เดี๋ยวกินมาม่าแป๊บนึงนะครับ
ดูกินมาม่าเราคนดูอีกแล้ว
อ่า อร่อยจังหู้
เออ
กินติดไมค์เลย
ซอมบี้มันลงตามหลุมมาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เจอเหล็ก ยอดยอด กลับไปบ้าน เจอเนี่ย เหล็กเหล็กเหล็ก โอ้เหล็กอย่างเยอะอะ ยอดมาก
หมดแล้วครับ ไม่มีเสียงกินไหมครับ
นี่มีหูเจอเหล็กสิบอันเลยอะ เดียว
อ๋อ พี่ครับเมื่อกี้ได้
โอเค
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกินมาม่าของผมไหมครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แหมนึกว่าจะได้ยินถ้าได้ยินดิหิวเลย
แน่นอน เอาอะไรถึงได้สองบล็อก ไม่เจอฐานบ้างเลย
โอ้ถ่านเป็นอะไรที่หายาก
มันหาง่ายนะ
หาง่าย <laughs> แต่แบบนี้มันแบบว่าโอ้โห
นี่ไงส่องไปเจอฐาน
เฮ้ยเจอแล้วอุ้ยจะเอาจะไปแย่งไปแย่งไปแย่ง ไปแย่งพี่
เนี่ย เจอฐานแล้วไง
เดี๋ยวครับที่ขุดหินแป๊บ
เจอฐานแล้วไง
อยู่เจอแล้วเหรอครับพี่ ไงอ่ะเอาพี่หาย อ๋ออยู่นู่น เออขออันนี้
เออใครอยู่
เออ ฟุบฟุบ
น้องก็ลงรูดิ
มาแย่งทาน <laughs> มาแย่งถ่าน
นี่
เมื่อกี้พี่บอกเจอถ่าน
เฮ้ยโอ้โหเหล็กยอด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยถ่านเปล่าถ่านเปล่าไม่ใช่
ยอดเทพเจ้าแห่ง เหล็กมาเยือนเลย
เออ
เหล็กมาเยือนเหล็กมาเยือน
เงินพี่เยอะอยู่เงินพี่เยอะอยู่ใช่ไหมครับที่โทรมาเนี่ย
เยอะอยู่ มันเยอะไม่โทรมาหรอก
ผมไม่ค่อยมีเงิน
อยู่บ้านใช้ ไวไฟ หรือว่าอะไร
<laughs> ใช้ใช้เน็ตโทรศัพท์ครับ
ตัวเองเหรอ
ครับของดีแท็กเจอเหล็กแล้วครับ
เน็ตเลยน่าดู
เจอเหล็กจะไม่เจอถ่าน
เจอเหล็กยานละไม่ได้สิบแปดอันแล้ว
โอ้ <laughs> ได้แค่แปดอันเองมั้ง อ้าว เพลงอะไรเด็กครับ
ของของพิเศษของพิเศษ
เฮ้ย พี่เจอถ้ำแล้วครับ เจอฐานด้วยถ้ำแบบมีลาวา
เฮ้ยผมเจอเหล็กด้วย
พี่มาหาผมดิ
กระเป๋า
เจอถ้ำแบบมีลาวาแบบเป็นใหญ่ๆนะครับ มาหาผมดิ
อ๋อเมื่อกี้ผมก็เห็นอ่ะเมื่อกี้ผมขุดนี่เจอทานต่อๆเลย ยอดมาก
มาหาผมดิพี่ เด็ดขาดตึมเลย
เดี๋ยวจะไปตรงนี้ก็ทานตึง ขอหาก่อน
มาอยู่ด้วยกันไว้ดีกว่าจะได้ไม่ลืม <laughs> จะได้ไม่หลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมลงวันบินเต็มหน้าจอเลย
พระเจ้าส่งมาให้เราถ่านตึมเลย โอ้โห
ได้ทานตึงเลยทีเดียว รอใช้แล้ว
คนอื่น คนอื่นเขาแบบว่าเหล็กแบบเยอะ <laughs> คนเรา
เจอเหล็กต่ออีกโหโคตรเยอะ
โอ้ หนูก็ ผมก็เจอเหล็กหนู เออ
บานผมเจอเหล็กต่อ ขุดจนที่ขุดพังแล้วว่ะผมอ่ะ
โอ้ นึกว่าจะตกแล้วว่ะ
ก็พักนะ
มีครับ วันนี้ค่ะ
เอาขึ้นไปหน่อยเอาขึ้นไปหน่อย
โอเคครับ เออ
อยู่ในรูเนี่ย
โอ้ รู้เลยเหรอ
ในขุดทอง
อ้าว
เนี่ย แล้วเนี่ย
โอเค ขึ้นมาแล้วครับ
เอาเลยเอาเลยวางตัวค้างเลย
วางไว้ตรงไหนดี เออ เดี๋ยวนิ้น
วางไว้ตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวขุดช่องก่อนครับ
ตรงนี้แล้วก็วาง เอาเรียบร้อยทุกชิ้นเลย
อ่ะ ทุบเลยนะครับ <laughs>
โอ้ยตรงเนี้ยสุดยอดมาก ขุดผ่านเสร็จเจอเหล็กต่อ
โอ้ ผม ผมเจอ redstone ด้วย มาเปล่า เอาป่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
มาแย่งฐาน
เอาผ่าน เนี่ยพี่มีเหล็กอยู่ที่แปดเลย เดี๋ยวลงมาสำรวจตรงนี้เลย
ตรงนู้นก็เหล็กก็หมดแล้วเหลือแค่ redstone
เจอลาวา
ผมมี
เฮ้ยโหมีนี่ด้วยอะไรนะลาพิสลาพิส
อ่ะ มีด้วยเหรอ ผมไม่เห็น
เจอสารรู้เอ้ยเจอเหล็ก
เดี๋ยวผมไปขุด redstone ก่อนนะคะ
ก่อนเพื่อความปลอดภัยของเหล็ก
โอ้ ตรงนี้ก็เจอเหล็ก lapis แล้วก็ redstone เอ๊ะ lapis ไม่เจอ
ลาพิสมันทำอะไรไม่ได้นอกจากเอาไปย้อมสีแค่
แล้วก็ enchant ด้วยครับ enchant ด้วย
อ๋อในโทรศัพท์เหรอ
ครับ
ชาร์จได้
ได้ครับ ภาคนี้ได้แล้วครับ
ลาพิสชาร์จ
ครับ ส่วน redstone ก็ทำวงจร redstone ได้แล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็สำคัญหมดแล้วครับทุกอย่าง
มันมีภาคภาคไหนจะมีจะมีคริสตัล
น่าจะภาค
กับดักแด้ของ พี ซี
น่าจะภาคหน้ามั้งครับจำไม่ได้ เพราะภาคนี้ยังไม่มีเลย
ต้องเป็นภาคหน้าแล้วแหละ มีเลย
อุ้ยลาวาลาวา น่าจะเตรียมถามมาด้วย
แข่ง อยากรู้หินเนี่ยมันคืออะไร
หิน
เอาไปทำอะไรได้
หินในเหรอครับ
โอ้ยเจอเพชรโอ้โห
นี่ไหนไหนเดี๋ยวผมขุดเองผมมีที่ขุดเหล็ก
มาพอดีเลยพี่เหรอหรือว่าพี่เหรอ
ไหน อ้าว
ว่าเราจริงแล้ว
ไหน
เพชรโอ้โหอะไรเนี่ยสอง part เองเจอเพชร
นี่นี่ผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดเอง
อ๋อคุณ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอุดลาวาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของ
โอ้โอ้ขอโทษครับ
ตกตกตกเดี๋ยวอุดลาวาให้ ลาวา แล้วก็โอ้โห
โอ้โอ้
เดี๋ยวเพิ่งขุดเพชรนะ
ครับ
จะขุดดูว่ามันมีกี่บล็อก แล้วว่าใต้ล่างมีอะไร อุ้ย หลายเมตรหลายเมตร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขุดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีลาวาหรือเปล่าด้านล่าง
ดูรอบๆก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห
เราอาจจะเจออันตรายก็อยู่สองเมตรเอง
โอ้นี่นี่นี่ไม่ใช่สองครับสาม
สองเมตรเองครับ
สามสี่
สามเมตร เอาสี่เมตร
สี่
โอ้ยอะไรเนี่ยสอง part เองเจอเพชรแล้ว
โอ้
ลงถ้ำยังไม่ทันเอ้ยเพชรร่วงเพชรร่วง
นี่ไหนครับไหนครับอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยพอผมเล่นเซิร์ฟผมที่แบบว่าไม่ได้สร้างมาเล่นอย่างนี้นะครับ แม่งหาเป็นชั่วโมง
โอ้เราเจอเพชรแล้วครับ
โอ้บอกเลย
ก็บรรลุภารกิจไปหนึ่งภารกิจ
เซิร์ฟ
แล้วเราตัวนี้เลย
พี่ครับเซิร์ฟนู่นที่ผมเล่นตั้งนานมาแล้วลงหาเป็นชั่วโมงได้เหล็กสามกอง ไม่เจอเพชรเลย
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้เล่นสอง part เองเจอแล้ว
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วย
โอ้ตกลาวา
สามสิบกว่านาทีเอง
ไม่เจอทองต่อเลย
โอ้ไหน ทองเอาไปทำทองเอาไปทำแอปเปิลทอง
ทองเราหาแลกดีกว่า
เดี๋ยวขุด lapis ไปก่อนอัพเวล
นี่นี่นี่ทองหลายบล็อกดีเลย ไม่มีที่ขุดหินขุดไม่ได้
ทองต้องใช้ที่ขุดเหล็กครับ
ใช่
เอาเอาเหล็กเอาที่ขุดเหล็กไหมครับ
เอาขุดเหล็กขุดเหล็ก ดูแร่อย่างดีนะขุดทัน เหลืออีกภารกิจหนึ่ง ที่จะหาให้ได้ก็คือหาไอ้นี่มรกต
อะไรเหรอ
เอเมอรัลด์
โอ้มา เดี๋ยวมาเล่าหายาก ยากสัตว์
พวกคนนั้นแหละที่หาเจอ
มาขุดเหล็ก
อัดมาแล้วสิบเจ็ดนาทีเต็มๆใช่ปะ
สิบเจ็ดได้เหรอ
พี่อ่านมาสิบเจ็ดแล้วน้อง
ผมก็ สิบสาม
สาม
เอาสักยี่สิบไป
เออ ไม่ได้หรอก
ของผมยี่สิบจิ๊บถึงจะใช้เน็ตบ้านก็เหอะ
ทำไมน้องอัพอัพคลิปเร็วจังเลย
ครับตอนนอนก็ลงเลยครับตอนนอนในก่อนนอนผมลงเพราะขี้เกียจอัพ อัพแบบยังไงอะ ขี้เกียจแบบ
เนี่ยโหลด จี ที เอ อ่ะตอนเวลามันโหลดใช่ไหมโหลดเสร็จแล้วไอตัวเกมโหลดเสร็จแล้วอ่ะ เข้ามาข้างในนี้โหลดไฟล์
โอ้โอ้ยตกตกแล้ววะตกแล้ววะตกแล้ววะ
อ่ะพี่อยากให้ตายนะ
ตายเดี๋ยวพี่เก็บของให้ผมด้วย
ตายเหรอ
ตายดิ
อ้าว
ผมไม่ได้อยู่ตรงลาวาผมออกมาละนอกลาวาพี่เก็บให้ด้วย
เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้านนะ
<laughs> ขอแค่เพชร
อ่ะ
ขอแค่เพชรอย่าหาย ถ้าเพชรหายนี่ร้อง
จะเอาไปไหนหมดวะ
หายเปล่าเพชรอะ เพชรจะหายแล้วโอ้โหพี่เขียวมันเต็มหน้าเลย
เลยจุดเลยอ้าวแล้วทางขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวผมพาไปครับผมกำลังลงไปอยู่ เห็นชื่อแวบๆอยู่ โอ้พี่เพชรผมหายไหมเนี่ยเพชรอะ
ไม่หายไม่หาย
โอ้นึกว่าหายรู้สึกเหมือนมีเสียง
ทาง
creeper พี่เคยฟังพี่ได้ฟังเพลงไม่เป็นไรของไทม์ไทยยังครับโอ้สนุกนะ
ยังครับยังครับ
โอ้สนุกมาก
มันนานยัง
เวลาผมโหลดอะไรผมก็จะโหลด
โอ้ยจะตก
ตอนนอน
เดี๋ยวขึ้นไปให้ของข้างบนครับ
มาครับ
ขึ้นบ้านเลยแล้วกัน
เก็บหีบเลยครับ <laughs> เก็บรักษาดีๆเลยครับ
ที่ปลอดภัย
<laughs> แต่เมื่อกี้ creeper ระเบิดไปแล้วหนึ่งที
สบายสุดเลย
ทางนี้ครับทางนี้ นี่
ที่มันเห็นเป็นเงาด้วยอันนี้ไม่ได้ลงหมอดเงานะมันทำไมมันเห็นเงาวะ
มันก็ ไม่รู้ <laughs> นี่มาดูซากปรักหักพังของ creeper
คิปเปอร์เป็นคนที่ทำให้แมปไม่สวย
เรียกว่าคนได้เหรอครับใน creeper อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่มันบึ้มบึ้มหายไปไหนแล้วล่ะ ตรงนู้นนี่นี่ไงเออ ไปพี่
ว่าเดี๋ยวขึ้นแล้วของข้างบนบ้านเอาเช้าเลย
skin เออเช้าแล้ว skin พี่สวยจัง
ของลุยคุงครับรู้จักไหม
อ๋อเลวี่เหรอ โอ้โอ้ตกน้ำอีกแล้วชอบมาตกตรงนี้ตลอดเลย
ตกรูรู รูเยอะ
love อยู่
ตามอาหารกัน ใช่ไหมบ้านหลังเรา อีกคลิปเลยแล้วกัน
ปิดเลยเหรอพี่เออโอเคครับเออไม่ไม่คิดจะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานะครับเดี๋ยวเอาของใส่ ส่กล่องครับ
โอเค งั้นผมเกริ่นก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบ เออพี่ เอส เอส Walker ก็ไปกดไลค์ subscribe คลิปของเขาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป
จะเป็นยูล็อกเกอร์ครับ
เอส เอส ดับเบิลยู Walker เออ นั่นแหละ
นี่ของอยู่ในกล่องครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ